สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ จากโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการในดำริของท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ซึ่งได้กระทำสืบเนื่องมาโดยตลอดจนเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสนองงานให้กับคณะสงฆ์ประจำจังหวัดลพบุรี ในโครงการหมู่บ้านศีลห้าประชาเป็นสุขนั้น ดังนั้นแล้วโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อวัดผู้น้อยของเรา และได้รับความสนใจจากสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้มาเยี่ยมเยือนวัดผู้น้อยเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ ความสำคัญและที่มาที่ไปของโครงการนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดของข่าวได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญ ถือเป็นการทำบุญรูปแบบใหม่ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้รับรู้ถึงการเที่ยวอย่างไร ให้สนุกและได้กุศลไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือการท่องเที่ยวแบบวิถีพุทธ ฝึกการทำบุญให้ทาน เรียนรู้การรักษาศีล ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการใส่บาตรทำบุญ ด้วยข้าวสาร น้ำ นม และอาหารแห้งที่สามารถเก็บไว้ได้นาน โครงการนี้จัดให้มีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์วัดผู้น้อย เศรษฐีเรือทอง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี จากแนวคิด แนวปฏิบัติ และเป็นดำริของท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี โดยให้พระภิกษุสงฆ์ของวัดผู้น้อยทุกรูป นำโดยท่านพระครูประภัสธรรมทิน ในการออกรับบิณฑบาตเป็นประจำทุกสัปดาห์ในวันอาทิตย์ ก็เพื่อให้ยึดถือเป็นประเพณีปฏิบัติ เพื่อเป็นการสนองงานคณะสงฆ์ในเรื่องราวของหมู่บ้านศีลห้าประชาเป็นสุข โดยการนำบ้าน วัด โรงเรียนมาทำกิจกรรมร่วมกัน ถือเป็นดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนั้น ให้วัดทุกวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ รวมความสามัคคีของคนในชุมชน และผู้คนโดยทั่วไป ให้เกิดความรักใคร่ปองดองสมานฉันท์จากคำดำรินี้ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จึงมีแนวคิดในเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเพราะวัดผู้น้อยถือเป็นวัดหนึ่งในประเทศไทย ที่มีการปฏิบัติตนในการทำบุญแบบใช้ปัญญาเสมอด้วยศรัทธา เมื่อทุกคนที่มาที่นี่รู้ถูกเข้าใจถูก และกลับไปปฏิบัติได้ถูกต้องนั้น สิ่งดีก็จะก่อเกิดขึ้นในชีวิตของเราเองและครอบครัว จึงทำให้วัดผู้น้อยแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทุกคนนั้นได้เดินทางกันมาทั่วทุกสารทิศ มองเห็นถึงความสามัคคีของคนหมู่มาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน จะเห็นได้จากโรงทานในการรับประทานอาหารร่วมกันนำข้าวของมาแบ่งกันในทุกๆสัปดาห์ และในส่วนของโรงทานของวัดผู้น้อยนั้น ทุกคนก็จะมีรอยยิ้มให้กัน อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องของชาวเศรษฐีเรือทอง จากภาพและเหตุการณ์ต่างๆในวัดผู้น้อย ที่เกิดขึ้นในทุกๆสัปดาห์นั้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เห็นถึงความสามัคคีของผู้คนที่มาอยู่รวมกันในทุกๆสัปดาห์นั้นเป็นจำนวนมาก เห็นความศรัทธาที่มีต่อวัดผู้น้อย เห็นความกตัญญูรู้คุณต่อหลวงปู่แบนจันทสโร และเห็นถึงความมีสัจจวาจาต่อเรือแม่ตะเคียนทอง เมื่อบนบานศาลกล่าวและสำลิดผล ทุกคนก็จะกลับมาทำตามสัจจวาจาที่ได้ให้ไว้ต่อแม่ตะเคียนทองนั่นเอง จากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เผยแผ่และสืบต่อพระพุทธศาสนา จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อสนองงานคณะสงฆ์อีกด้านหนึ่ง ให้มีความชัดเจนมากขึ้นในความเป็นบวร และเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันของสังคมไทย เยี่ยงอย่างแต่ก่อนมา โครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญนี้ จึงถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีพุทธ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นคนไทยในเรื่องของการทำบุญ ให้ทานรักษาศีล จึงถือได้ว่าโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญนี้ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีที่จะฝึกจิตฝึกใจให้กับเยาวชนคนรุ่นหลัง และตัวของเราเองที่เป็นต้นแบบให้กับชนรุ่นหลัง ได้กระทำตามในสิ่งที่ดีนั้น ก็เพื่อที่จะได้รักและปกป้องพระพุทธศาสนา ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยังคงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ดังนั้นโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญ ถือเป็นการดำริขึ้นโดยท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง จึงได้นำโครงการนี้บรรจุเข้าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญไว้ในโครงการโครงงานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ให้เกิดความชัดเจนในเรื่องราวของการแบ่งปัน เพื่อนำสิ่งของต่างๆที่รับบิณฑบาตมาได้นี้นำไปแบ่งปันช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในทุกๆสถานการณ์ที่ทราบข่าวและหรือมีการร้องขอมา ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน ชาวบ้าน และหรือผู้ป่วยติดเตียงที่ป่วยอยู่กับบ้าน รวมถึงพระภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธและผู้ยากไร้ในเขตการปกครองของท่านพระครูประภัสธรรมทิน และหรืออำเภอจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เท่าที่มูลนิธิเศรษฐีเรือทองจะช่วยเหลือได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นศรัทธาของญาติโยมที่นำเงินมาร่วมทำบุญที่วัดผู้น้อย ทุกบาททุกสตางค์รวมถึงข้าวของต่างๆเหล่านี้ จะรวบรวมไว้ในมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย และท่านพระครูประภัสธรรมทิน ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง ก็จะทำหน้าที่เป็นสะพานบุญนำพาความตั้งใจจริงของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่มีความศรัทธาต่อวัดผู้น้อย เพื่อที่จะนำสิ่งดีนี้ไปดูแลพระพุทธศาสนา สังคมและบ้านเมือง ก่อเกิดให้เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ได้กุศลมากยิ่งขึ้นเป็นหลายเท่า ในนามของมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันดูแลสังคม และเมื่อการใส่บาตรเสร็จสิ้นลงในแต่ละสัปดาห์ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ก็ได้บอกบุญให้กับพระทุกรูป รวบรวมปัจจัย เพื่อที่จะให้นำเงินต่างๆ เหล่านี้ไปมอบให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธซึ่งอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดผู้น้อย
อ๋อก็มี อย่างอาทิตย์นี้ก็ อาจจะไปให้ที่ทองผาภูมิครับมันเป
อืม็
นชาวกะเหรี่ยงหรือว่าชาวดอยนะฮะที่ ขึ้นไปก็ลำบากพอสมควรเขาเรียกหมู่บ้านคิตตี้อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิฮะก็จะนำไปให้ที่นั่นวันนี้นะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะขนขึ้นรถนะมอง
นะ
เดี๋ยว เอารถขนาดที่พาไปไหนอะ ให้เอารถมาเข็นเอารถคันไหนไปเนี่ย เอารถน้ำด้วยไหมเนี่ยใส่หมดไหมเนี่ย
ต่อมาในวันที่ 5 กันยายน 2559 ที่ผ่านมา ท่านพระครูประภัสธรรมทิน ได้เดินทางไปยังอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง ได้นำข้าวของที่บิณฑบาตมาได้ ในสัปดาห์นี้ไปมอบให้กับหมู่บ้านคริสตี้ เนื่องด้วยบริเวณแห่งนี้เป็นเขตติดต่อกับดินแดนพม่า จึงทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่มีหลายเชื้อชาติ รวมถึงคนไทย ด้วยเพราะบริเวณดังกล่าวนี้ มีศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองได้มาอาศัยอยู่ จึงได้นำข่าวไปแจ้งให้กับท่านพระครูประภัสธรรมทินทราบว่า นักเรียนที่นี่ค่อนข้างที่จะมีอยู่มีกินลำบาก เพราะอยู่ห่างไกลความเจริญ เมื่อทราบข่าวดังนั้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน จึงได้นำข้าวของต่างๆ ที่บิณฑบาตมาได้นี้ ไปมอบให้กับเด็กๆ ที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ในหมู่บ้าน และมีจำนวนมากถึง 200 กว่าคน
ในวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ กับพระครูประพระธรรมทินนะครับ เจ้าอาวาสอำเภอม่วงหนองม่วงจังหวัดลพบุรีและชาวคณะนะครับ ก็โรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียน ตั้งแต่ประถมศึกษา ตั้งแต่อนุบาลนะครับ อนุบาล1ยันถึงม.3 นะครับ มีนักเรียนประมาณ 250 กว่าคน นะครับ ประมาณ 250 กว่าคนนะครับ โรงเรียนเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีนักเรียนก็จะเป็นชาวไทยกะเหรี่ยงมอญนะครับ ก็มีหลายเชื้อชาติด้วยกันนะครับ
และตลอดเส้นทางการเดินทางถึงจะเป็นถิ่นทุรกันดาร เดินทางไม่สะดวกเท่าที่ควร ท่านพระครูประภัสธรรมทิน ก็ต้องไปด้วยเพราะเห็นถึงความลำบากแล้วในการเดินทางของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่มาทำบุญต้องเดินทางมาด้วยความลำบาก แต่ด้วยแรงศรัทธาที่ทุกคนมีต่อวัดผู้น้อย เมื่อท่านเห็นถึงความลำบากของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองแล้ว ท่านจึงได้ไปแวะหาให้กำลังใจในแต่ละบ้าน ซึ่งก็ได้สร้างความปลาบปลื้มยินดี ให้กับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก การที่ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ในครั้งนี้นั้น ถึงจะไม่ใช่คนเชื้อชาติไทยทั้งหมด แต่ทุกคนที่นี่ก็นับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้นท่านพระครูประภัสธรรมทิน ในฐานะผู้สืบต่อพระพุทธศาสนา จึงนำศรัทธาของญาติโยม แบ่งปันเพื่อเป็นกุศลทานต่อผู้ด้อยโอกาส การที่ได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่บิณฑบาตมาได้ไปมอบให้ในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าบุคคลต่างๆที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีทั้งกะเหรี่ยง มอญ และคนไทย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด เชื้อชาติใดก็ตาม ซึ่งบุคคลต่างๆเหล่านี้ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน กล่าวต่อลูกศิษย์เสมอว่า บุคคลต่างๆเหล่านี้ถือเป็นญาติโยม ผู้ร่วมแผ่นดินเดียวกัน ดังนั้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน จึงได้นำน้ำใจนำพาศรัทธาของญาติโยม ไปสร้างกุศลทานให้ได้เพิ่มจากเดิมอีกเท่าตัว ดังนั้น ท่านจึงเปรียบเสมือนกับสะพานบุญให้กับพวกเราชาวเศรษฐีเรือทอง ไปมอบให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และชาวบ้านผู้ปกครองของนักเรียนของหมู่บ้านแห่งนี้ และการไปมอบในครั้งนี้ก็จะมีศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่อาศัยอยู่แถบแถวนั้นมาช่วยกันกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ช่วยกันคัดแยก และแบ่งเป็นชุดถุงๆให้กับทุกคนเท่าๆกัน ท่ามกลางความดีใจของเด็กๆทุกคน
อยากถามเธอสักคำ โลกขาดศีลธรรมจะอยู่ได้ไหม ศีลธรรมนั้นคือปัจจัยนำโลกหมุนไป สงบสันติ คนเราร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งด้านแย่ มีทั้งด้านดี ศีลธรรมจะคอยบ่งชี้นำทางสู่ชีวิตสู่ที่ชอบที่สุข เราทุกคนเกิดมาต่างมีศีลห้าด้วยกันทุกคน ศีลห้าเป็นหลักสากล เป็นจุดเริ่มต้น หนทางดับทุกข์ หมู่บ้านรักษาศีลห้ามุ่งปรารถนาปวงประชาสันติสุข ดังต้นไม้ที่ตั้งใจปลูกศีล
คุณผู้ชมก็ได้รับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆ
ห้าเหมือนกันต้อง
เกี่ยวกับโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ชัดเจนในเรื่องราวของการได้มาแล้วก็แบ่งปันไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะศิษยานุศิษย์ท่านใดที่ ได้ทำบุญร่วมกับเรานะคะ เมื่อรับรู้รับทราบแล้วก็ขอให้อนุโมทนาสาธุในสิ่งดีที่ท่านพระครูประภัสธรรมทินนั้น ได้นำศรัทธาของญาติโยมเนี่ยไปมอบให้กับสถานที่ต่างๆ ซึ่งถือได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้บุญเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองค่ะ คุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวดีๆนี้ได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ อนุชาวลาโพถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ